คุณไม่มีวันสำเร็จแน่ๆ ถ้ามักจะพูดแบบนี้ อะโดเอ้ย คนเรามันต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันนี่ เรามันมีความสามารถแค่เนี้ยเหนื่อยจะตายอยู่ละ ถ้าใช่ มันแปลว่าคุณน่ะกำลังกลัวอะไรบางอย่าง หรือว่ามีความไม่เชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่ ลองสลับคำพูดดูค่ะ เมื่อเปลี่ยนภาษาที่ใช้ประสบการณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย อย่างเช่นเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอก เปลี่ยนเป็น ฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันตั้งใจทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ได้แน่นอนอยู่แล้ว ฉันมันเกิดมาจนไง ฉันมันต้นทุนชีวิตต่ำไง ต่ำต้อยด้อยค่าไง เปลี่ยนเป็น เกิดมาเป็นคนได้ก็ดีแล้วนี่ ฉันจะได้ควบคุมแล้วก็ลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันน่ะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นคนควบคุมชะตาชีวิตนั้นด้วยตัวฉันเอง ยิ้มสู้ค่ะ หรือว่าฉันกลัวความล้มเหลวอะฉันทำไม่ได้หรอก เปลี่ยนเป็นฉันตื่นเต้นมากเลยอะที่ฉันจะได้ลอง ภาวะพวกนี้นะคะ เขาเรียกว่าภาวะ high vibe กับ low vibe ที่มาจากคำว่า vibration นั่นแหละค่ะ ก็คือการสั่นสะเทือนไอ้การสั่นสะเทือนนี้มันจะเข้าไปควบคุมความคิดแล้วก็อารมณ์ของเรา มันก็คือการยกระดับความคิดตัวเองนั่นแหละ และภาษาที่คุณใช้แล้วก็สื่อหรือว่าเปล่งเสียงออกมาเนี่ย มันจะส่งไปที่จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ถ้าไม่ได้รับการควบคุมเนี่ยภาษาการเปล่งเสียงเหล่านี้มันจะส่งผลเสียต่อเรา ด้วยการหล่อเลี้ยงความกลัวนั่นเองค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ใครชอบสาระแบบนี้กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ